เรามาใช้ชีวิตแพงๆ
สวัสดีเช้าวันที่1
ดูสภาพด้วย
สภาพด้วย
เช้าวันที่หนึ่งแล้วก็เช้าวันสุดท้ายด้วย
ฮะ
ไม่มีอะไร เนี่ยเขาเห็นเบื้องหลังความสวยหมดแก เขาไม่รู้หรอกว่าในเบื้องหน้าในไอจีต้องเอาแบบเป็น
เนี่ยแล้วก็หิ้วของอ่ะ
จริง ลุงขนาดนี้
นี่คือสภาพ
<laughs> เบื้องหน้าคุณภาพเบื้องหลังคุณภาพ มาไปไหนกันอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันค่ะ
โอเคจะไปกินที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปกินที่ไหนแล้วไปดูกัน
ไปกินที่ไหนเดี๋ยวก็ไปดูกัน
กินที่ไหนเดี๋ยวก็ไปดูกัน ไปกันเลย คุณพิมพ์ครับ
ว่ายังไงคะ
เราลืมถ่ายคลิปตอนกินใช่ไหมครับ
นี่ไงเราสามารถเมคบอกว่าจะถ่ายไหมเห็นป่ะแบบว่ากำลังจะดูนาว
อ๋อไม่น่าทันแล้วนะ คือเดี๋ยวแปะภาพเอาไว้แล้วกัน
อิ่ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
แมนดารินโอเรียนทัล
แมนดารินออเรียนทัลเรามากินส้ม แมนดาริน
เรามาใช้ชีวิตแพงๆ มาอิ่ม
อิ่มอยู่ เมื่อกี้ก็กินแล้ว
ไปไหนกันต่อ ตกลงว่าจะนอนอีกคืนไหมคะ
เดี๋ยวดูก่อน เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวไป ไหนๆวันนี้ปีใหม่ก็ไปวัดกันดีกว่า
ใช่ไป
วัดปะล่ะ
วัดเวลา
เอาไหมล่ะ
วัดเวลาเวลา
มาดูกังวลนะครับ
คนเยอะมากเลย
กังวลโควิดเลย
อันตรายดิ
ต้องต่อแถวเนี่ยต่อแถวตรวจอันนี้เราอยู่วัดมังกรใช่ไหมครับ
ใช่วัดมังกรวรารามไม่ใช่วัดมังกรลาวาสอะไรอย่าง
อันนี้เข้ามาแล้วก็ยังไงต่อ อ๋อ ก็มีทำบุญใช่ไหม
เขาถ้าทำบุญเขาไปไหว้แก้ปีชงอะไรอย่างเงี้ย คือมาก็ไม่ค่อยแน่ใจ
ร้านเจ๊พรผัดไทยอ๋อเมื่อกี้นี้ก็ อ๋อธูปน้อยธูปเทียน แล้วก็ไปไหว้ตามอย่างนู้นอย่างนี้เนาะ
ใช่
นี่คือ ชุดไหว้เขาใช่ไหม นึกว่าจะไม่ออก
อืมใช่
ระบบของเขาคือเขย่าเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาส่แกน
ใช
QR code ตรงนี้ ได้เลขอะไรอะไร
ดีอ่ะแบบ
ไม่ต้องปริ้นกระดาษเยอะ
ใช่
มาละ <laughs> มาโผล่ที่ใหม่อีกแล้ว อันนี้คือ
เรามาวัดแขก
วัดแขก ความรู้สึกเป็นไงคะ
ดีขลังดีแต่ว่าข้างในเขาว่าห้ามถ่าย
เขาจะเขียนว่าห้ามถ่ายรูปแล้วก็พวกแบบห้ามถ่ายองค์
ใช่องค์เทพต่างๆก็เลยเป็นการรู้ว่าเออไม่ถ่ายดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะมี
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยรู้ละเอียดมากหรอกว่ามันจะต้องไหว้จุดไหนเป็นจุดไหนก่อน
เออเหมือนคนมันเยอะด้วยต่อแถวเยอะ
ใช่ใช่แต่เขาก็จะมีจุดแบบให้ไปถวายอะไรลองมาดูลอง
ลองมาดู
แต่ขลังดีขลังดีคนละ feel กับวัดมังกรเมื่อกี้เลยอะ
อ่า
คนละแบบเลย
ไป
ต่อ กันดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่โอเอซิสปา ไม่ไหวจริงไหม
ไปไป โอเคโอเค
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรนะ
ห้องเชือด
ที่ ห้องเชือด
ห้องแดง
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนนะ
โอเอซิสปา
Oasis Spa Oasis Spa
ใช่โอเอซิสปา
คือเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็มานวดสักหน่อย
ใช่
ตอนนี้ก็มีเตียงนอนเฮ้ยอยากนอนแบบนี้ที่แบบหัวจุ่มลงไปใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอยากใส่จีสติง
เฮ้ย
แล้วก็ให้เปลี่ยนชุดแล้วก็ให้ผม
ใช่ ตอนแรกก็เป็นเพราะนี้เรามานวด
แล้วก็ข้างนอกมีที่อาบน้ำด้วย
ใช่มีที่อาบน้ำ
นวดอโรมา โอ้ย หาทำ
ถ่ายชีวิตจริง
หิวใช่ไหม
เปล่าอะ
ถ่ายปิดแล้ว ถ่ายปิดสิคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สิครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพูดว่าอะไรอ่ะสอนพูดหน่อยดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ข้างหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก
ครั้งหน้าจะพาไปใช้เงินที่ไหนอีก ก็คือชีวิตตอนกลางวันนะที่เห็นก็คือชีวิตสร้างภาพ
ใช่ใช่
อันนี้คือชีวิตจริงอันนี้ดีขึ้นหน่อยปกติกินมาก
สุดท้ายมา ถูกต้อง โอเคบาย
ๆบ๊ายบาย